ยามเช้าที่เวียงไซนะครับ โอ้ต้องไปหาน้ำมันใส่ก่อนครับ เมื่อวานนี้มาจากสบเบาไม่ได้ดูเลยนะมาค่ำแล้ว โอ้มาดูน้ำมัน โอ้มาถึงได้ไงเนี่ย โอ้แล้วหมดอยู่กลางป่าแล้วซวยเลยนะเมื่อวานนี้เพราะว่ามันค่ำแล้วไงครับ ตายตายตายลืมเช็ค มัวแต่รีบนะครับนี่แหละ เกือบซวยแล้วเหลือ นี่นะพอมาถึงปั๊มก็น่าจะหมดแล้วมั้ง <laughs> หมดแรงแล้ว ยามเช้าคนมาใส่น้ำมันนะครับ รอคิวกัน บรรยากาศยามเช้าที่เวียงไซนี่ก็เย็นๆนะครับเย็นๆยังไม่ถึงขั้นหนาวนะฮะใช้คำว่าเย็นๆนะกำลังดีนะครับ ยังไม่ถึงขั้นว่าหนาวนะครับ ยามเช้าๆคนก็รีบไปการไปเวียกนะครับ รอคิวกันเติมน้ำมัน จริงๆปั๊มก็เยอะอยู่นะครับมันกระจาย ไปออกไปไกลข้างนอกๆนั่นนะครับจริงๆนะผมเติมเมื่อวานก็จบแล้วนะ พลาดอย่างแรงเลย อุตส่าห์เช็คที่บ้าน นาจร เมืองสบเบาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เช็คที่บ้านนายมนะครับถ่ายคลิปเสร็จรีบเลย คือมาเวียงไซนะครับเป็น เมืองแม่ ของสปป.ลาวนะครับ ผู้นำคนสำคัญ ของสปป.ลาวนี้เคยอยู่ที่นี่นะครับ บางคนเคยเกิดที่นี่นะครับ เกิดในถ้ำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูหน่อยนะครับยามเช้าๆอากาศเย็นสบายเลยนะ เวียงไซแห่งความหลังเวียงไซที่ฝังใจนะครับ ผานางม่อนไปทางนี้ อันนี้บ้านนาไก่นะครับ เขตตลาดเวียงไซ พอใส่น้ำมันแล้วสบายใจแล้วครับทีนี้ก็หาเลาะหน่อยนึงแล้วก็หากินข้าวแล้วก็เดินทางไปสำใต้หาลูกสาวนะครับ โทรมาเมื่อไหร่จะถึงลูกเอกเมื่อไหร่จะถึงนะครับ ลูกฮักนะครับ ต้องมาหาทุกปีนะครับ โซนตลาดนะ ก็มีทั้งของคนลาวคนเวียดนามคนจีนนะครับที่เวียงไซนี่นะ เดี๋ยวพาเลาะหน่อยนะครับ ก็มีทั้งหลายๆชนเผ่านะครับ ไตแดง อันนี้บ้านเวียงไซมง ดิวเมียนหรือว่าเย้าอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้ว ทำเลที่ตั้งเมืองเนี่ย ผมมองว่า น่าเอาเวียงไซนี่เป็นที่ตั้งแขวงมากกว่าซำเหนือด้วยซ้ำนะครับเพราะซำเหนือมัน อยู่บนที่สูงเนาะ มันไม่เหมือนเวียงไซนะ เวียงไซนั้นมันมีที่ทางเยอะแยะเลยนะครับที่ขยายเป็น ที่ทำการเมือง ที่อยู่ของคนอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ซำเหนือนี่ โอ้ ทุ่งเพียงน้อยนะครับ สโมสรเมืองเวียงไซ ฐานที่มั่นของการปฏิวัติลาวนะครับ อยู่ที่เมืองเวียงไซนะครับ ดังนั้นหลายๆคนนี่จึงมีความหลังที่เวียงไซเพราะว่า เติบใหญ่ที่นี่นะครับ เกิดในถ้ำนะครับ บางคนเป็นคนอัตตปือพ่อเป็นคนอัตตปือนะครับ ต้องมา อยู่ที่นี่นะครับเติบใหญ่ที่นี่นะครับ แต่พอปฏิวัติเสร็จก็ไม่ได้มาเลยก็เยอะนะครับ ดอกคายยังไม่บาน ถ้าดอกคายบานนี่เวียงไซมันจะสวยอยู่นะผมก็ชอบนะ ช่วงดอกคายบานนะต้องรอเดือน ธันวานะครับอีกสักหน่อยนี่แหละอีกเดือนหน้านี่นะครับเริ่มละ กลางเดือนหน้านี่ครับหนาวคักๆนี่ก็มาแล้วครับสีชมพูหวานจ้อยนะครับ แต่อย่างที่ผมว่านะแขวงหัวพันเป็นแขวงที่มัน จะใช้คำไหนดีนะมันพัฒนายากหน่อยเพราะมันอยู่เขตภูดอยสูงนะครับ ถนนหนทางนี่ก็ ต่อให้แบบ ไม่มีบ่อแร่ก็คนก็มาน้อยนะครับ ทางมันภูเขาสูงชันเนาะ แล้วก็ดินมันก็เจือนดินถล่มอ่ะ มันชันดิกเลยนะครับ คนที่วิจารณ์กับวิจารณ์ไปนะครับก็ไม่ว่ากันนะบางทีประเทศตัวเองไม่มีภูเขาสูงชันแบบนี้ก็บอกว่าเอ้ยมันไม่พัฒนามันละ จริงๆเขาก็ทำถนนมาหมดแล้วแหละครับ แต่ว่ามันดินเจือนดินถล่มเนี่ยดินมันก็พังทางก็พังนะครับ งบประมาณในการสร้างถนนเนี่ย มันจะสูงกว่าถนนที่ราบอยู่หลายเท่านะครับแต่งบประมาณในการบำรุงรักษาเนี่ยผมว่ามันน่าจะมากกว่ากันเป็นร้อยเท่านะ แล้วก็จะมา เมนเทนแนนซ์บำรุงรักษาทุกปีทุกปีก็ โอ้งบ ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยครับ เหมือนภูเก้าหลักนะครับ <laughs> กันแนวๆนั้นแหละครับภูเขาเขตภูเขาสูงชันนะครับดินเจือนดินถล่มทางเพนะครับ คนไม่เคยอยู่เขตภูดอยสูงชันไม่รู้หรอกครับ แต่ครับผม ในฐานะคนเดินทางตลอดนะก็จะเห็นนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันพัฒนายากนะครับ ประชากรเบาบางด้วยนะครับจะทำถนนดีๆมากๆก็ต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างนี้เนาะ เขตนี้เป็นเขตบ้านพี่น้องม้งนะครับ ต้นข่ายจะเยอะหน่อย การคมนาคมไม่สะดวก ทางเพพังนะครับ ก็ทำให้คนนี่ มาน้อยแล้วก็ทำให้คนนี่อพยพออกเพราะว่าทำมาหากินลำบากเนาะ จะค้าขายอย่างนี้จะไปส่งขายไหนล่ะครับ พอจะไปขายเวียดนามทางจะไปเวียดนามก็พังอีกอะไรอย่างนี้เนาะ เขาบ่นให้ผมฟังนะ ทางขาดก็ไปไม่ได้ก็มะม่วงเอ้ย ลำไยเอ้ยก็เน่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เหมือนถ้ำนะครับ ดูนะน้ำยัง ไหลแรงแล้วก็ใสนะครับ อันนั้นอะไรเนี่ยปลูกหมักนัดเหรอครับน่าจะหมักนัดนะ เจอทะเบียน คำม่วนเนี่ยนะครับ มาเพ่นพ่านที่นี่เขาคงตกใจครับ มาทำอะไรดิ้งดิ้งนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้รถจากมีใส่รถเช่าท่าแขกที่ผมก็คง มาไม่ถึงแหละครับบอกเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ถนนมันเพพังแล้วก็ ดินเจือนดินถล่มนะครับ ก็ต้องอาศัยรถที่มีคุณภาพดีล้อหนามนะครับล้อวิบากนะครับก็มาได้นะครับ ก็เรื่องการคมนาคมขนส่งลำบากอย่างนี้แหละครับทำมาหากินลำบากก็ เป็นส่วนสำคัญทำให้คนแขวงหัวพันนั้นอพยพ ออกมากนะครับ จริงๆแล้ว การปฏิวัติลาวนี่ก็เริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของคนแขวงหัวพันโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ จุดเริ่มต้นก่อนเลยนะ ใครไปทั่วลาวแบบผมนี่จะเห็นนะชอบถามนี่ถามนั่นแล้วผมตกใจบางที ไปอัตตปือเจอคน แขวงหัวพัน ก็บอกอยู่บ้าน อะไรเมืองฮามเมืองฮังอะไรของเขาอ่ะ ผมตกใจเลยเพราะบ้านพวกนี้ผมไปบ่อยนะผมผ่านบ่อยอะไรเงี้ย นะคนทางเชียงค้อเวียงไซเนี่ยนะครับ โยกย้ายไปอยู่ เฮ้ยแบบ แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นแม่เฒ่าคนหนึ่งเป็นไตดำบ้านนาตองเมืองเชียงค้อเนาะ ไปแล้ว เปิดเพลงขับไตดำอยู่โอ้ยผมฟังแล้วน้ำตาจะไหลแทนเพราะว่าแกคงคิดถึงบ้านมากครับแต่ก็มาอยู่กับลูกกับเต้าที่อัตตปือเนาะนะ ใต้สุดเลยเลยอัตตปือเลยทางใต้ภาคใต้ของลาวครับ ก็คงไม่ต้องบอกนะครับเพราะว่า คนแขวงหัวพันก็กระจายไปเป็น พนักงานรัฐนะครับ จุด เริ่มต้นของการ สร้างบ้านแปลงเมืองเนาะไปเป็นทหารก็ย้ายตามลูกตามเต้าไปอย่างนี้นะครับ ปากกระดิ่งบริคำไซนี่ใช่หมดเลยนะครับแขวงเวียงจอกเวียงจันทร์นี่เมืองเฟือง เมืองหมื่น สังทองใช่หมดนะครับ หัวพันแล้วก็เชียงขวางนะครับ วังเวียงนี่ก็ใช่หมดเลยแล้วครับ บ้านผาตั้งนาบ้านผาหอม บ้านนามอนแถวๆนั้นนะครับ ไปกระเลอไปอินเซอร์ คุยไปคุยมาเนี่ย ใช่หมดเลย <laughs> ก็นั้นคือการ อพยพโยกย้ายครั้งแรกก็คือการสร้างบ้านแปลงเมืองเนาะไปอยู่ทั่วเลยนะครับ ไปอยู่เกือบทุกแขวงของประเทศลาวนะครับบ่อแก้วผมก็เจอนะครับคนแขวงหัวพันไป นะครับ และด้วยภูมิประเทศของแขวงหัวพันเนาะเป็นเขตภูเขาสูงชันน่ะที่ทำกินที่ทางมีน้อยนะครับ คนที่เขาไปก่อนเขาก็ชักชวนญาติพี่น้องตามไปก็พากันไปกันจนเป็นเขาเรียกว่าสมาคมคนแขวงหัวพันแหละครับ แขวงเวียงจันทน์นี่ก็จริงๆก็คือคนหัวพันแหละครับ นครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็โอ้ อย่าให้พูดเลยครับ ไปจากหัวพันแทบทั้งนั้นแหละครับ <laughs> ดังนั้นคนแขวงหัวพันเขาจึงมีบ้านมีเฮือนเนี่ยสองที่นะครับ คือที่หัวพันกับที่ นครเวียงจันทน์ประมาณอย่างนั้นนะครับ ภูมิประเทศไม่พอนะครับภูมิอากาศด้วยนะครับ มันหนาวเนาะ ซำเหนือแดนหนาวเวียงไซนี่ก็หนาวปลูกยางพาราไม่ได้นะครับ ปลูกข้าวนาแซงก็ไม่ได้เพราะมันหนาวเกินไปนะครับปลูกกล้วยก็ไม่ได้มันหนาวไปนะครับ ปลูกผลไม้อื่นๆก็ไม่ได้อีกที่มันประเภทบอกว่ามันอันนั้นนะครับมันหนาวจัดนะ การคมนาคมก็ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ มันยากในการทำมาหากินในยุคปัจจุบันเนาะ จะหาแต่หน่อขมขายมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับมันก็ โคตรวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สาเหตุสำคัญเลยนะครับที่ทำให้คน แขวงหัวพัน อพยพโยกย้ายไปนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าถนนเพพังอย่างเดียวนะครับมันองค์ประกอบมันเยอะนะครับ ตามยุคสมัยด้วยนะครับ ดังนั้นคนแขวงหัวพันไปอยู่ที่อื่นเนี่ยโอ้ยเป็นเศรษฐีเยอะเลยนะครับ มันมีเครือข่ายไงเครือข่ายไปเห็นที่ดีๆเขาไปจับจองที่ไว้อะไรอย่างนี้เนาะ อย่างเขตนครหลวงเวียงจันทน์เขตนอกๆในแต่ก่อน ไม่มีใครสนใจอยากจะไปอยู่นะ เขตทางคำสวัสดเมืองน้อยบ้านโซกนี่นะครับ เขตทุ่งปงเขต หนองดาอย่างนี้มีแต่ป่า โอ้ยทุกวันนี้เนี่ยครับ ราคาที่ดินมัน มหาศาลนะครับ ขายที่ดินสักตอนสองตอนหนึ่งก็ สร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้แล้วล่ะครับซื้อรถคันละหลายล้านขี่ยังได้เลยนะครับ ดังนั้นการอพยพเข้าไปของคนยังเขตนอกโดยเฉพาะคนทางแขวงหัวพันแล้วก็ คนทางแขวงเชียงขวางเนี่ยทำให้นครหลวงเวียงจันทน์นั้นขยายตัวมากในปัจจุบันนะครับ มากๆเลยนะครับ เมืองเวียงไซ เบิ้ลรถอันซ่อมนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้บ้างนะครับ คือถ้าจะ เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเนาะ ต้องอาศัยสนามบินอย่างเดียวนะครับ สนามบินนะครับแล้วก็ โอ้นี่หนองน้ำ แล้วก็เส้นทางภายในนี้ให้มันดีๆหน่อยนะครับภายในแขวงเนาะ ก็อาจจะมีคนมาเยอะนะครับมาเที่ยวธรรมชาติมันงามอากาศมันอย่างนี้แหละครับ แต่ก็เป็นที่ถกเถียงกันเนาะเพราะว่าธรรมชาติมันงามแล้วก็แร่ธาตุมันก็ดันอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับแขวงเชียงขวางแขวงหัวพัน ถนนหนทางมันก็เลย พังตามประมาณอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ วงเวียนนี่นะครับ ผมเคยมากินข้าวที่นี่อยู่หลายครั้งอยู่นะ ร้านอาหารตรงวงเวียนเนี่ย เฝออาหารตามสั่งเดี๋ยว โอ้กำลังถมหนองน้ำ อ่ะโอ้อากาศดีอยู่เลยเนี่ย มาวงวน วนเวียนวงเวียน กินข้าวดีไหม เหมือนเขากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับโอ้กำลังเกี่ยวข้าวกันยามเช้านะครับ น้ำใสมากเลย จริงหนองน้ำนะครับมีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้เหมือน เปิดอยู่หรือเปล่าเนาะหนองน้ำเนี่ย ร้านอาหารนะครับ ชักไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่านะ มากินร้านประจำดีกว่านะครับ ร้านต้นฮักนี่แหละครับ ต้นฮักสองอาหารโอเคนะครับอาหารโอเคอยู่ครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็เดินทางต่อเป้าหมายอยู่ที่ซำใต้ครับวันนี้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนรถขายโอ่งนะครับไม่รีบนะครับ ก็เหมือนฝนจะมา ไม่แต่ไม่หรอกครับแบบนี้คือนิดหน่อย แบบนี้ถือว่าท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เดี๋ยวก็มีแดดครับแบบนี้นะ ถ้าเห็นเป็นสีฟ้าแบบเยอะๆก็แสดงว่าเดี๋ยวก็แดดครับ แต่ถ้ามันจะไม่มีแดดคือมันจะมัวไปหมดเลยนะครับ อากาศกำลังดีครับ เมื่อกี้ก็คุยกับเจ้าของร้านอาหารนะครับ ก็แนะนำว่า ซำเหนือนี่เวียงไซนี่เหมาะในการปลูกกาแฟนะครับปลูกพืชอย่างอื่นนี่ไม่ได้ นะที่จะคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะคือกาแฟนะครับ ดินดอนมีเยอะอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าจะทำอะไรเนาะยางพาราก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่คุ้มค่าก็กาแฟครับแนะนำเลย ลองคิดดูในคนอเมริกันนะครับ ไทเลอร์ มาทำยูนิคอฟฟี่เนาะ ตอนนี้ขยายพื้นที่ปลูกเยอะเลยนะครับที่ แขวงหัวพันนี้ ซ้ายซำเหนือขวานาแมว เดี๋ยวไป ทางขวาครับ ปัจจุบันนี้ทำแบบ เขามีฐานการผลิตกาแฟส่งไปอเมริกานะครับ ที่บ้านป่าคา เมืองหัวเมือง แขวงหัวพันนะครับไทเลอร์กับปีเตอร์สองพี่น้องนะครับ แขวงหัวพันนี่เหมาะเลยครับหลายเมืองเลยเหมาะในการปลูกกาแฟแบบ เอาแบบเต็มเหนียวเต็มที่เลยประมาณอย่างนั้นนะครับ ชาวบ้านจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับกาแฟนะผลประโยชน์มันจะลงถึงมือชาวบ้านนะครับ ไปบางแขวงเนี่ย ผมก็บอกเขาปลูกยางพารานะ อันนี้ ไม่ได้หมายว่าตัวเองมีอิทธิพลขนาดนั้นนะเขาชอบคุยกับผมผมก็บอกเขาบางทีเป็นเศรษฐีเมืองหลักซาวจำได้นะฮะไอ้เมืองคำเกิดแขวงบุรีคำไซนะ เป็นเจ้าของโรงแรมมีที่ดินเยอะเลยนะที่ดินของเขานี่เป็น มันไม่ได้ว่ากันเฮกตาร์2 เฮกตาร์นะครับมันว่ากันเป็น100 เฮกตาร์นั่นแหละ ผมก็บอกยางพาราเลย ยางพาราบอก คุ้มค่าแน่นอน เจอที่เวียงจันทน์เนาะ เจอหลายครั้ง พอมาเจอครั้งล่าสุดบอกข่อยลงแล้วยางพารางวดแรกเขาว่า 1,500 ต้น เป้าหมายอยู่ที่หลักหลายหมื่นต้นนั่นแหละครับ เอาจริงๆนะครับ พื้นที่ไหนที่มันเหมาะสมยางพาราผมก็แนะนำยางพารานะครับ แขวงคำม่วนแขวงบุรีคำไซเนาะยางพารานะครับ เอามาใส่สมบูรณ์ที่มันหนาวขึ้นมาหน่อยนะเซียงขวงที่มันไม่หนาวมากหัวพัน พงสาลีผมก็แนะนำกาแฟนะครับ อย่างหัวพันนี้กาแฟครับ อากาศมันได้มันหนาวกว่าชาวบ้านเขาเนาะ มันหนาวนานด้วยนะครับคุณภาพกาแฟมันได้ประมาณอย่างนี้นะครับ